หลังจากความสำเร็จของ Marvel Spider-Man ในปี สองพันสิบแปด ก็ไม่แปลกใจเลยครับที่ Sony อยากจะสานต่อซีรีส์ Marvel Spider-Man จาก Insomniac Games จนมาตามมาด้วย ดี แอล ซี แล้วก็จะเป็น Spin-off อย่าง Marvel Spider-Man Miles Morales ที่ออกมาในช่วงปี สองพันยี่สิบ เนาะ พร้อมกับหยอดเนื้อหามากมายสำหรับเอาไปเล่นในภาคต่อ แต่หลังจากที่ Sony และ Insomniac Games แอบไปทำ Ratchet and Clank Rift Apart ผู้พัฒนาก็ไม่ปล่อยให้เรารอนาน เพราะในที่สุด Marvel Spider-Man ทู ก็ได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการที่งาน PlayStation Showcase ในเดือนกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด พร้อมกับเผยโฉมแรกของ Venom คู่ปรับตัวฉกาจของ Spidey แล้วก็มันก็มาพร้อมกับบทสัมภาษณ์จากผู้พัฒนาที่บอกว่าในเกมภาคนี้จะมีความมืดมนกว่าภาคก่อน มันเคยมีคำว่าภาคต่อล้วนเกิดขึ้นจากความสำเร็จของภาคก่อน สำหรับ Marvel Spider-Man ทู ยังคงมาตรฐานเดิมได้หรือเปล่า เราจะเล่าให้ทุกคนฟังเองครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gamer Inside และนี่คือ Marvel Spider-Man ทู Gamer Inside Review เรื่องราวใน Marvel Spider-Man ทู จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากภาค Miles Morales ราวๆ สิบ เดือนครับ ในตอนนี้ Miles และ Peter ก็ยังคงเป็น Spider-Man เพื่อนบ้านที่แสนดีของชาวเมืองนิวยอร์กที่ครั้งหนึ่งเคยถูกของยืมเงิน แต่ทั้งนี้ความเศร้าและความแค้นจากการเสียคนในครอบครัวไปในเหตุการณ์ภาคก่อนยังคงเป็นแผลในใจของ Spider-Man ทั้งสองคน มันเลยกลายเป็นโจทย์ที่ต้องก้าวข้ามมันไปให้ได้ พร้อมกับการกลับมาเจอกันอีกครั้งระหว่างปีเตอร์และแฮร์รี่ออสบอร์นเพื่อนซี้ของปีเตอร์ที่เพิ่งหายจากอาการโรคร้ายด้วยเทคโนโลยีการรักษาของ Oscorp ทั้งคู่ต่างมีความฝันที่จะทำให้โลกใบนี้เป็นสถานที่ที่น่าอยู่ขึ้น แต่อยู่มาวันหนึ่ง ในระหว่างที่มิสเตอร์เนกาทีฟและสกอร์เปียนกำลังถูกย้ายจากเรือนจำราฟไปเรือนจำราเวนครอฟ มันก็ได้มีกลุ่มที่ชื่อว่า The Hunter นำโดยเครเวนบุกเข้าโจมตีหน่วยรักษาความปลอดภัย แต่สไปดี้ทั้งสองตัวต่อสู้อย่างสุดกำลัง ทว่าในท้ายที่สุดเครเวนก็สามารถลักพาตัวมิสเตอร์เนกาทีฟและสกอร์เปียนไปได้ แต่จับไปเพื่ออะไรก็ไม่มีใครรู้พวกเขาเลยออกมารวบรวมข้อมูลและสืบเป้าหมายของพวก The Hunter ให้ได้ อย่างแรกที่ต้องว่าไว้ก่อนเลยก็คือถ้าสมมุติว่ากระโดดมาเล่นภาคนี้เป็นภาคแรก ไม่แนะนำเลยครับ เพราะว่าผู้เล่นจะไม่รู้เรื่องราวและตัวละครหลักในเกมมันมีความเป็นมาอย่างไร อ่ะคือจริงอยู่ที่ว่ามันจะมี recap เรื่องราวของเกมทั้งสองภาคให้คุณดูแต่ท้ายที่สุดแล้ว คุณก็จะยังงงอยู่ดี ถ้าใครไม่เคยเล่นขอแนะนำให้เอาเวลาไปเล่น Marvel Spider-Man Remastered ตามด้วย ดี แอล ซี อีก สาม ตัวได้แก่ The Heist Turf War และ Silver Lining ปิดท้ายด้วย Marvel Spider-Man Miles Morales ที่ต้องให้เล่น ดี แอล ซี ด้วยก็เพราะว่าอยากให้คุณได้รู้เรื่องราวของตัวละครที่ไม่ใช่ตัวละครหลักแบบครบถ้วน เพราะถึงไม่ใช่ตัวละครหลักแต่มันก็จะมีส่วนสำคัญในเกมภาค สอง เหมือนกัน อย่างสุดท้ายคือคุณต้องรู้จักตัวละครใน Marvel Spider-Man มาบ้าง อาจจะแค่ดูภาพยนตร์ก็พอช่วยได้ครับ เพื่อให้คุณจะได้เข้าถึงแก่นของตัว Spider-Man จริงๆสักหน่อยนึง ผมคิดว่าการดำเนินเรื่องในเกมภาคนี้มันเร็วไปหน่อยแต่ก็ไม่แปลกใจเพราะว่าไม่ต้องพูดอะไรเยอะแยะตามสไตล์เกมภาคต่อครับ เกมจะเล่าเรื่องของสองตัวละครหลักก็คือปีเตอร์และไมล์สมีช่วงที่เด่นและโชว์ความเท่สลับกันไป ภาคนี้มันเป็นเหมือนการเคลียร์ปมในใจของตัวละครหลายๆตัวมากกว่า อย่างปีเตอร์ก็ยังคงเป็นการรู้สึกเสียใจที่เสียป้าเมย์ไป หรือความแค้นของไมล์สที่มีต่อมาร์ตินลี ในส่วนของปีเตอร์นั้นการเป็นสไปเดอร์แมนไม่ใช่เรื่องง่ายเลย มาต่อสู้กับผู้ร้ายแล้วยังต้องเก็บอารมณ์ด้านลบทั้งหมดเอาไว้ในส่วนลึกของจิตใจ และการเลือกซิมไบโอตมาอยู่ในภาคนี้ผมว่าเป็นเรื่องที่เหมาะแล้ว เพราะองค์ประกอบทุกอย่างมันพร้อมไปหมด ซิมไบโอตเป็นตัวขยี้และดึงด้านมืดของตัวละครออกมาให้ผู้เล่นได้เห็น จากที่ผมรักก็กลายเป็นเกลียดทันที แต่มันก็ดีครับ ด้วยการที่ว่าตัวละครไม่ว่าจะเป็นไมล์สเป็น เอ็ม เจ หรือว่าแฮร์รี่ได้เปิดใจคุยกันอย่างตรงไปตรงมา ส่วนตัวละครของไมล์สก็ต้องเผชิญหน้ากับความแค้นของตนเองหลังจากที่เขาเสียพ่อไป ในเรื่องในส่วนของไมล์สหลักๆแล้วมันจะเป็นเรื่องที่ควรจะทำอย่างไร เมื่อเขาเจอกับคนที่ฆ่าพ่ออยู่ตรงหน้า และมันไม่ใช่สิ่งที่สไปเดอร์แมนควรทำหรือเปล่า เรื่องราวของทั้งสองตัวละครจะเอามาผสานเป็นเนื้อเดียวกันได้เป็นอย่างดี ตัวละครไมล์สไม่ได้มีบทเด่นเกินหน้าเกินตา แต่ก็สำคัญไม่น้อยกว่าปีเตอร์ จุดที่ผมไม่ค่อยชอบมันมีด้วยกันอยู่สองจุดหลักๆ คือเรื่องราวระหว่างปีเตอร์กับแฮร์รี่ และมันไม่มากพอที่จะทำให้ผู้เล่นอย่างเรารู้สึกสนิทกับแฮร์รี่อ่ะผมเข้าใจแล้วว่ามันเป็นเพื่อนซี้ของปีเตอร์มานาน แต่มันไม่ใช่เพื่อนสนิทของผมไง คิดว่าถ้าเอาเวลาไปเล่าเรื่องของเรากับแฮร์รี่ หรือภารกิจเสริมที่ต้องทำคู่กับแฮร์รี่มากกว่านี้ แฮร์รี่อาจจะสร้าง impact ให้กับเรื่องราวได้ดีไม่แพ้กับภาคแรก ในแง่ของอารมณ์ภาคนี้ก็เลย drop จากภาคก่อนไปมากอ่ะผมพอเข้าใจความรู้สึกของแฮร์รี่ทุกอย่างนะครับ แต่ก็ยังไม่อินกับสิ่งที่ตัวละครนี้ทำอยู่ดี ที่ไม่ชอบอย่างที่สองเลยก็คือตัวร้ายอย่างเครเวน หลายคนเคยติดตามสไปเดอร์แมนมาบ้างเนี่ยก็น่าจะพอรู้อยู่แล้วว่าตัวละครนี้ไม่ค่อยมันมันไม่มีอะไรเด่นพิเศษอยู่แล้วอ่ะแค่สนุกกับการล่าแบบว่าล่าเพื่อมีชีวิตและมีชีวิตเพื่อล่าเท่านั้นนะครับ และภายในเกมนี้ก็ยังทำให้ตัวละครนี้บทค่อนข้างจางลงไปอีก ตอนแรกที่คิดว่าเออน่าจะได้ซีนเยอะเพราะมันโผล่มาให้เห็นใน trailer แบบเต็มๆอะเนาะแต่ที่ไหนได้จางลงเหมือนเดิมแหละ ซึ่งตอนแรกผมเองก็หวังว่าเอ้ยเขาน่าจะเพิ่มความลึกของตัวละครแต่ไม่เลยไม่เลย ผมว่าเหตุผลสองอย่างที่ใส่ตัวละครนี้เข้ามาในเกมในอย่างแรกก็คือ เพื่อให้คนรู้จักแล้วติดตามไปดูภาพยนตร์เรื่อง Kraven the Hunter ที่เตรียมฉายในปี สองพันยี่สิบสี่ กับมีไว้เพื่อเป็นบันไดให้ตัวละครที่แข็งแกร่งกว่าโชว์ของเท่านั้นเองครับ จะเรียกกระสอบทรายก็ไม่ดากปากเท่าไหร่ ภารกิจเสริมในเกมนี้ก็เยอะเช่นกันผมแนะนำว่าคุณควรเก็บภารกิจให้ครบก่อน เพราะว่าทุกภารกิจล้วนมีเซอร์ไพรส์ที่แฟนๆของ Spidey พลาดไม่ได้แบบจุเอาไว้เพียบเลย แถมยังหยอดอะไรบางอย่างสำหรับเอาไว้ไปเล่นต่อใน ดี แอล ซี หรือว่าภาคต่อไปในอนาคตไว้หลายอย่างอยู่ ถ้าจะตามเก็บทุกอย่างในเกมให้ครบผมคิดว่าเต็มที่ก็ไม่เกิน สามสิบห้า ชั่วโมง เพราะจากที่ถลุงไปแล้ว สามสิบ ชั่วโมงก็สามารถเก็บทุกสิ่งทุกอย่างในเกมได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือแค่ตามเก็บไอเทมนิดหน่อยแค่นั้นเอง โดยรวมผมมองว่าภาคนี้เนื้อเรื่องมันสั้นไปหน่อยครับ ถ้ายืดความยาวของเกมให้นานขึ้นอีกสัก ห้า ชั่วโมงผมว่ากำลังดีสำหรับการเล่าเรื่องที่มีตัวละครหลักถึงสองตัวแบบนี้ ถ้า Marvel Spider-Man ภาคแรกคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือเรื่องร้าย ภาคสองคือการที่เราต้องรับมือกับเรื่องร้ายๆอย่างไร ทุกคนล้วนเคยผิดพลาด แต่ว่าความผิดพลาดและความเจ็บปวดสามารถทำให้ตัวละครแต่ละตัวเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้ หรือกลายเป็นคนที่แม้แต่กระทั่งตนเองก็ยังไม่รู้จัก Spider-Man สอนให้เรารู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง และทุกคนควรได้รับโอกาสที่สอง นี่คือสิ่งที่ผมสัมผัสได้จากการเล่น Marvel Spider-Man สอง Gameplay หลักๆของ Marvel Spider-Man สอง ก็ยังคงเหมือนกับเกมภาคที่แล้วครับ เน้นที่การต่อสู้สุดลื่นไหล สภาพแวดล้อมอุปกรณ์ต่างๆในการต่อสู้ มันก็ไม่ได้มีอะไรแปลกใหม่ แต่ส่วนที่โดนปรับก็คือความสามารถของตัวละคร ในภาคนี้ตัวละครอย่างปีเตอร์และมาร์สจะมี skill และอุปกรณ์ให้ใช้ในระหว่างการเล่นแค่เพียง สี่ อย่าง ในส่วนของ skill ถึงจะบอกไปว่ามันมีแค่ สี่ skill แต่จริงๆแล้ว มันเป็นเหมือนกับช่องเอาไว้ใส่ skill ให้กับตัวละครมากกว่าครับ ปีเตอร์ก็จะมีความสามารถ สอง แบบคือพลังที่ได้รับจาก symbiote กับ Spider-Arm ที่ติดมากับชุดของ Spider-Man แต่ละรูปแบบก็จะมี skill แยกย่อยลงไปอีก ส่วนตัวละครมาร์สก็เก่งขึ้นไปอีกขั้น จนมีพลังแบบใหม่ขึ้นมา ส่วนนี้ผู้เล่นสามารถเลือกได้เลยว่าอยากใช้ skill แบบไหนสำหรับการต่อสู้ ซึ่งสามารถใช้ skill พวกนี้ได้สูงสุด สี่ skill แต่ skill เหล่านี้เนี่ยเมื่อใช้แล้วจะไม่มี cooldown แต่จะค่อยๆ recharge เพิ่มขึ้นมาทีละนิดทีละนิด เมื่อผู้เล่นโจมตีหรือป้องกันการโจมตีจากศัตรู อุปกรณ์ของ Spidey ทั้งสองคนก็จะมีให้ใช้เหมือนกันแต่ถูกลดลงแค่เหลือ ห้า อย่างด้วยกัน ก็คือ Web Shooter ก็เป็นเครื่องยิงใยครับ Up Shot จะเป็นเครื่องยิงกระสุนแสงที่เมื่อกระทบกับศัตรูจะทำให้ลอยขึ้น หรือว่าง่ายๆเลยก็คือมันเป็นกระสุนสำหรับเซต air combo ระยะไกล Web Grabber เป็นเครื่องยิงใยที่จะดึงศัตรูและสิ่งของเข้ารอบตัวมัน Sonic Burst ระเบิดที่จะทำให้ศัตรูที่โดนกระเด็นออกไป และ Ricochet Web เครื่องยิงใยแมงมุมที่เมื่อยิงออกไปแล้วจะชิ่งไปโดนศัตรูที่อยู่ใกล้ๆกันเป็นทอดๆ อุปกรณ์ของ Spidey มีจำนวนจำกัดทั้งหมดแล้วคือหมดเลย แต่เมื่อผู้เล่นจัดการกับศัตรูได้สำเร็จก็จะมีโอกาสที่อุปกรณ์เหล่านี้จะ resupply กลับมาอีกครั้งหนึ่ง ในหน้า ยู ไอ ของเกมตัวละครของคุณจะมีหลอดพลังทั้งหมด สี่ ส่วนก็คือ เอช พี ของตัวละคร หลอดโฟกัสที่จะมีไว้ใช้สำหรับใช้ท่า Finisher และเพิ่ม เอช พี ของตัวละคร จำนวนกระสุนของ Web Shooter และหลอดพลังใช้ท่าไม้ตาย โดยที่ปีเตอร์จะเป็นท่า Venom Surge เมื่ออยู่ในสถานะนี้ปีเตอร์จะดึงพลังของ symbiote มาใช้ทำให้การโจมตีแต่ละครั้งรุนแรงแต่มีเวลาจำกัด และ Mega Venom Blast ที่เมื่อใช้มาจะปล่อยกระแสไฟฟ้าสุดรุนแรงสร้างความเสียหายให้แก่ศัตรูที่อยู่ใกล้ๆ หลอดนี้จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ ในระหว่างที่โจมตีหรือหลบศัตรู ในภาคนี้ตัวละครจะมีความสามารถ parry เพิ่มเข้ามา ข้อดีของมันก็คือในระหว่างการต่อสู้กับศัตรูที่มีท่า Heavy Attack คุณสามารถปัดการโจมตีของมันออกไปได้ และไม่ได้รับความเสียหาย แถมยังทำให้ศัตรูเสียการทรงตัวด้วย แต่ถ้ากดไม่ตรงจังหวะตัวละครของคุณก็จะยังได้รับความเสียหายอยู่ดี ตั้งแต่เล่นมารู้สึกว่ามันมีหลายสิ่งที่ผมชอบอะถูกตัดออกไปหลายอย่างเหมือนกัน อย่างแรกก็คือเรื่องของชุดตัวละครแต่ละตัวจากเดิมที่ภาคก่อนชุดบางชุดจะปลดล็อกพลังใหม่ด้วย เช่น Battle Focus Hybrid จากชุด Advanced Suit พลังที่ทำให้หลอดโฟกัสเพิ่มขึ้นตลอดในช่วงเวลาสั้นๆ หรือ Web Blossom ท่าที่กระโดดขึ้นไปในอากาศแล้วยิงใยไปทั่วทิศทางจากชุด Classic Suit ซึ่งผู้เล่นสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดเวลาตามความชอบของผู้เล่น แต่ภาคนี้มันดันตัดออกไปหมดเลยอะ การเล่นแบบลอบเร้นที่ภาคนี้ถูกลดบทบาทลงเหลือไว้แค่เพียงทางเลือกเท่านั้น จะ stealth หรือไม่ stealth ก็เกมไม่ได้บังคับคุณนะครับ อุปกรณ์บางอย่างเลยถูกตัดทิ้งไปทำให้ช่วงที่ stealth เหลือแค่การทำ web line สำหรับสร้างทางเดินใหม่ๆ เพื่อเข้าถึงจุดที่คุณต้องการไปได้ จากนั้นก็แค่ takedown ศัตรูให้เนียนก็แค่นั้นเลย จะใช้เครื่องยิงใยดึงความสนใจยังไงก็ทำได้เหมือนเดิมครับ มันทำให้ part การเล่นตรงนี้น่าเบื่อไปหน่อยจากเดิมที่มี Trip Mine Impact Web หรือ Web Bomb ให้ใช้สำหรับการเล่นแนว Stealth หรือว่าจะเอาไปต่อสู้ก็ได้ ภาคนี้มันก็เลยไม่มีแล้วครับ เพราะอุปกรณ์อย่าง Web Grabber หรือว่า Ricochet Web มันถูกออกแบบสำหรับการสร้าง combo และจัดการศัตรูที่เป็นกลุ่มซะมากกว่า รวมถึงผู้เล่นจะได้เล่นแบบลอบเร้นด้วยตัวละคร เอ็ม เจ ตรงนี้ผมว่าทำดีกว่าภาคที่แล้ว เพราะว่ามีอุปกรณ์ที่ให้ใช้แถมสนุกขึ้นมากกว่าด้วย
To get Connors out.
ผมว่าถ้าเขาทำให้ เอ ไอ มันฉลาดกว่านี้แล้วก็ออกแบบฉากสำหรับการเล่นแบบ stealth ออกมาให้มันหลากหลายกว่านี้เนี่ย มันก็จะดีมากๆ ระบบการอัปเกรดตัวละครก็ถูกยกมาจากภาคที่แล้ว ผู้เล่นจะต้องออกไปทำภารกิจต่างๆ และออกสำรวจโลกของเกมให้มาก เพื่อเก็บโทเค็นมาใช้สำหรับปลดล็อกชุดสไปดี้แต่ละแบบของปีเตอร์และมาร์ส แล้วตัดเรื่อง skill ของชุดทิ้งไปเลยครับ ทำให้การปลดล็อกชุดก็มีเพื่อความสวยงาม แล้วก็ความหลากหลายชุดให้ผู้เล่นได้สามารถปลดล็อกสีสันต่างๆของชุดได้ด้วย นอกจากนี้ก็จะมีบางชุดที่ปลดล็อกตามเนื้อเรื่องหลักและภารกิจรอง ภาคแรกมันจะมีส่วนที่เรียกว่า Suit Mod ซึ่งจะมีไว้สำหรับใส่พวก Passive Skill ให้กับตัวละคร แต่พอในภาคที่ สอง Suit Mod ก็ถูกตัดออกไป และเพิ่มสิ่งที่เรียกว่า Suit Tech เข้ามาในเกม ตัวของ Suit Tech ก็เป็นเหมือนกับการอัปเกรดให้ส่วนของ Health Damage Focus และ Traversal ของตัวละครเพิ่มขึ้น เช่น เอช พี ของตัวละครให้เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ เพิ่มพลังการโจมตีให้ตัวละครเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มหลอดโฟกัส หนึ่ง ช่อง หรือว่าเพิ่มความเร็วเวลาที่ผู้เล่นโหนใย แต่ละส่วนเมื่ออัปเกรดจนถึงจุดหนึ่งจะมีสกิลให้เลือกสองสกิล ผู้เล่นต้องเลือกใช้อย่างใดอย่างหนึ่ง ไม่สามารถใช้ได้สองอย่างพร้อมกัน แต่เกมก็อนุญาตให้ผู้เล่นเปลี่ยนความสามารถได้ตลอดเวลาครับ Gadget คืออุปกรณ์ต่างๆของตัวละครอย่างที่บอกไปตอนต้น การอัปเกรดส่วนนี้ก็คือเพิ่มให้อุปกรณ์แต่ละชนิดมีประสิทธิภาพสูงขึ้น เช่นเพิ่มจำนวนของกระสุน Web Shooter เพิ่มระยะของ Web Grabber ให้กว้างขึ้น หรือระยะเวลาที่ Sonic Burst จะทำการระเบิด จะส่งผลให้อาวุธของศัตรูหลุดจากมือ สกิลของตัวละครอัปเกรดโดยใช้ Skill Point ที่ได้มาจากการที่ Level Up ครับ การอัปเกรดส่วนนี้จะแบ่งออกด้วยกัน สาม ส่วนก็คือสกิลที่เป็นพลังของปีเตอร์ ไมล์และสกิลที่ใช้ร่วมกันได้ สกิลที่ใช้ร่วมกันได้ก็เช่นสกิลที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับความสามารถระหว่างการต่อสู้หรือว่าการโหนใย ซึ่งจำนวนของสกิลที่มีให้คุณอัปเกรดก็มีมากกว่า หกสิบ สกิลเลยทีเดียว ส่วนสกิลที่เป็นความสามารถหลักของทั้งสองตัวละครจะปลดล็อกให้เราเรื่อยๆตามเนื้อเรื่อง การอัปเกรดก็เลยเป็นการเพิ่มความสามารถให้กับสกิลต่างๆเท่านั้น ฉากหลังของ Marvel Spider-Man สอง มีขนาดใหญ่ขึ้นเพราะมีการเพิ่มพื้นที่ใหม่เข้ามา ห้า พื้นที่ ได้แก่ Astoria Queens Odessa Williamsburg และ Brooklyn การขยายแผนที่ใหม่ในเกมให้ใหญ่มากขึ้นในภาคนี้เนี่ยไม่ได้มีดีแค่ความใหญ่แค่อย่างเดียวครับ แต่ใส่เนื้อหาต่างๆเพิ่มเข้ามาด้วย ในแต่ละพื้นที่ก็จะมีภารกิจให้คุณเล่นหลากหลายรูปแบบ แต่ละเขตจะมี progression แยกเป็นของตัวเอง ยิ่งผู้เล่นขยันทำภารกิจมากเท่าไหร่ เลเวลของพื้นที่นั้นก็จะเพิ่มขึ้นซึ่งเพิ่มได้สูงสุด สาม ขั้น แต่ละขั้นจะมีรางวัลตอบแทนเป็นโทเค็นสำหรับใช้อัปเกรดและปลดล็อกให้พื้นที่นั้นสามารถ fast travel ได้ จากเดิมที่มีฉากโหลดคั่นในภาคแรกภาคที่สองนี้ก็ไม่มีแล้วครับ เมื่อคุณกด fast travel ตรงไหน คุณก็จะไปโผล่จุดที่คุณเลือกหรือบริเวณใกล้เคียงเลย ตรงนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ผมว่ามันดีกันคนละแบบแหละ แบบเก่าที่มีฉาก cutscene คั่นผมว่าเออมันก็ตลกดี แต่แบบใหม่มาดูต่อเนื่องมากกว่า แถมเป็นการโชว์พลัง เอส เอส ดี ของ PlayStation ไฟว์ อีกด้วย รวมถึงช่วงที่กดสลับตัวละครระหว่างปีเตอร์และไมล์เกมจะมีฉากโหลดคั่นอยู่แป๊บเดียวแต่ก็ไม่นานจนทำให้เราหงุดหงิด นอกจากนี้ Marvel Spider-Man สอง ก็ยังมีระบบภารกิจแบบใหม่จากเดิมที่ต้องคอยเปิดแผนที่ดูว่าภารกิจอะไรอยู่ตรงไหน แต่ในภาคนี้แค่คุณกดปุ่ม อาร์ ทรี ไอคอนของภารกิจก็แสดงขึ้นมาในเกมเลย แค่หันซ้ายขวาคุณก็จะได้เห็นไอคอนของภารกิจใหญ่ๆโชว์ขึ้นมาแล้ว ภาคนี้ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ ผมแทบไม่กดเข้าไปในแผนที่เลย แถม minimap ที่ด้านขวาล่างก็โดนลดขนาดลง ความสำคัญของสองอย่างนี้มันเลยถูกลดลงไป ของเล่นใหม่ที่ทำให้เกิด gameplay และภารกิจแบบใหม่ แบบที่ภาคแรกไม่มีก็คือ Web Wing อุปกรณ์ที่ทำให้ Spider-Man สามารถร่อนในอากาศได้ อารมณ์คล้ายๆกับผ้าคลุมของแบทแมนในซีรีส์แบทแมนอาร์คัมนะครับ หลักการควบคุมก็คล้ายกันแต่การมีอยู่ของ Web Wing ช่วยให้การเดินทางไปยังจุดหมายรวดเร็วขึ้นกว่าภาคที่แล้ว เพราะทั่วนิวยอร์กเองก็จะมีจุดที่มีกระแสลมแรงๆอยู่หลายแห่ง แล้วกระแสลมทั้งหมดนี้สามารถพาคุณไปได้ทุกที่ จนคุณไม่ต้องโหนใยเลยก็สามารถทำได้เหมือนกัน ตัวเกมมีภารกิจให้ทำเพียบเลยครับ ส่วนใหญ่เป็นการแค่ puzzle แต่ก็ไม่ได้ยากมาก ใช้การคิดวิเคราะห์แล้วก็สังเกตนิดหน่อยก็ผ่านแล้ว ความยากมันไม่ได้แตกต่างจากสองภาคก่อนมากนัก แค่รู้สึกว่าในภาคนี้เรามีภารกิจให้เล่นเยอะกว่า ทั้งสองตัวละครจะมีภารกิจเฉพาะของตัวเอง และมีภารกิจที่สามารถเล่นได้ทั้งปีเตอร์หรือไมล์ส ส่วนภารกิจอาชญากรรมภาคนี้จะสุ่มเกิดเหมือนกับภาค Miles Morales เอ้ผมว่าภารกิจนี้มันอาจจะซ้ำซากไปหน่อยรูปแบบเดิมๆ ภารกิจที่เกิดเหตุเดิมๆ อะไรที่ภาคก่อนมีภาคนี้ก็มีเหมือนกัน อาจจะมีองค์ประกอบใหม่ๆ ช่วยให้ภารกิจนี้ดูมีอะไรเพิ่มขึ้นมาหน่อย อย่างเช่นบางเหตุการณ์คุณอาจจะได้เจอกับไมล์กำลังต่อสู้อยู่ หรือว่าเข้ามาช่วยคุณจัดการกับพวกเหล่าอาชญากร แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้มันดีขึ้นสักเท่าไหร่อ่ะ ศัตรูในภาคนี้ก็มีการออกแบบที่คล้ายกันกับของเดิม คือมีทั้งตัวที่คอยโจมตีระยะไกล ระยะประชิด และศัตรูที่อยู่บนอากาศ แต่ภาคนี้เพิ่มความสามารถพิเศษใหม่ๆเพิ่มเข้าไปอีกยกตัวอย่างเช่นศัตรูบางชนิดทำให้คุณไม่สามารถใช้ skill ได้ หรือ Heavy Attack ที่บอกไปตอนต้นเลย ส่วนการต่อสู้กับบอสไม่ว่าจะเป็นเนื้อเรื่องหลัก หรือว่าจะเป็นภารกิจเสริม ผมคิดว่ามันออกแบบดีกว่าภาคแรกซะอีก แอคชั่นสนุกขึ้น สร้างสรรค์ และใช้เวลานานขึ้น แต่ผมกลับมองว่ามันน้อยไปหน่อยถ้าเทียบกับภาคแรก ผมคิดว่าอาจจะแทงกั๊กไว้ทำ ดี แอล ซี ก็ได้มั้ง รวมถึงมีการใช้ฟีเจอร์ต่างๆของ DualSense อย่าง Haptic Feedback หรือ Adaptive Triggers ก็คุ้มเลยครับ อย่างเช่นจังหวะที่เราต้องทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับไฟฟ้า trigger ทั้งสองข้างจะสั่นจนเหมือนกับว่าเรากำลังโดนไฟดูดอยู่เลย สำหรับ gameplay ของ Marvel Spider-Man ทู ถูกปรุงแต่งให้การเล่นเกมมีความสนุกมากขึ้นกว่าเดิม ถึงแม้ว่าจะถูกตัดความสามารถหลายอย่างของตัวละครทิ้งไป แต่ความสนุกก็ไม่ได้ลดลงแม้แต่น้อย หลายอย่างมันจะเหมือนจะกักเอาไว้ทำ ดี แอล ซี เนื้อหาบางอย่างเลยดูน้อยกว่าที่คาดหวังเอาไว้ Marvel Spider-Man ทู ยังคงใช้ Engine ของทีมงาน Insomniac Games เช่นเดียวกับภาคก่อน ตัวเกมมีการปรับโหมดกราฟิกให้เลือก สอง โหมดก็คือ Fidelity Mode และ Performance Mode สำหรับโหมด Fidelity จะรันเกมอยู่ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส พร้อมกันกับการเพิ่มคุณภาพและรายละเอียดทั้งหมดในเกม พ่วงมาด้วยการเปิด Ray Tracing อีกด้วย ทำให้การสะท้อนบนพื้นผิวน้ำและกระจกสมจริง รวมไปถึงมีการเพิ่มจำนวนของรถยนต์และรายละเอียดบนเส้นผม สำหรับ Performance Mode โหมดที่จะรันเกมอยู่ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส และจะมี Ray Tracing ในบางจุด แล้วก็จะมีการลดจำนวนรถบนท้องถนนในบางพื้นที่และลดรายละเอียดของเส้นผม ต้องบอกเลยว่าในโหมดนี้ภาพในเกมลื่นไหลมากๆ และหลายฉากรันอยู่ที่ หกสิบ เอฟ พี เอส แบบนิ่งๆ อาจจะมีตกไปบ้างแต่น้อยครั้งครับ ถึงปกติผมจะชอบเล่นเกมลื่นๆที่ หกสิบ เอฟ พี เอส แต่นี่เป็นเกมเดียวที่ผมยอมลงไปเล่น Fidelity Mode เพราะมันได้ความเป็น Cinematic มากกว่าเพราะรันอยู่ที่ สามสิบ เอฟ พี เอส และในฉากต่อสู้ที่เป็นตัวชูโรงของเกมภาคนี้ทำออกมาได้ดีมาก ดึงประสิทธิภาพของ PlayStation ไฟว์ ได้คุ้มจริงๆ ในเรื่องการตกกระทบของแสงและ Particle Effect ที่อยู่ในเกม มันก็มีจุดที่หลุดมาบ้าง คือมันไม่ได้ไม่สวย แต่มันแค่drop ลงมาเท่านั้นเองครับ ต้องบอกว่าอะไรแบบนี้ก็มีไม่เยอะ แต่ก็มีให้เห็นอยู่บ้าง ถ้าสังเกตนะ เท่าที่ผมสัมผัสมาผมเจอบั๊กหลายครั้งเหมือนกัน อย่างเช่นตัวละครของคุณค้างไปเลย บอสโจมตีให้ตายยังไงก็โจมตีไม่โดน สิ่งปลูกสร้างหายตกแผนที่หรือว่าควบคุมตัวละครไปอยู่ในจุดที่มันไม่สามารถเดินไปได้ ตัวละครก็เลยติดอยู่แบบนั้นจนไปไหนต่อไม่ได้ เกิดเป็นการ soft lock ทุกปัญหาที่เจอมาแก้ด้วยการย้อนกลับไปเล่น checkpoint ล่าสุด หรือออกและเข้าเกมใหม่ ถึงจะน่าหงุดหงิดแต่ก็มันมีแค่นี้จริงๆครับ รวมถึงมีช่วงที่ เอฟ พี เอส แกว่งไปมาหลายจังหวะในช่วงที่ศัตรูเข้ามารุมกันเยอะๆ สำหรับผมแล้วก็สมแล้วที่มันเป็นเกม Exclusive ของ PlayStation ไฟว์ เรื่องความลื่นไหลไม่ต้องพูดถึงไม่ว่าจะเป็น Fidelity Mode หรือว่า Performance Mode ทำออกมาได้ดีมากๆ ยิ่งใครที่ชอบเล่นแบบ หกสิบ เอฟ พี เอส บอกเลยว่าลื่นตาแตกเลยครับ และนี่เป็นอีกหนึ่งเกมที่ใช้ความสามารถของ PlayStation ไฟว์ ได้คุ้มค่ามาก ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาจุกจิกอยู่บ้าง แต่ปัญหาพวกนี้มันก็สามารถแก้ได้อยู่แล้วในอนาคต ดนตรีประกอบในภาคนี้ยังได้คุณจอห์น ปาเอซาโน เจ้าเก่าคนเดิมมาประพันธ์ดนตรีประกอบให้กับ Marvel Spider-Man ทู ซึ่งตัวเขาเคยมีผลงานไปแล้วไม่ว่าจะเป็น Marvel Spider-Man และ Marvel Spider-Man Miles Morales ต้องบอกว่าผลงานที่ผ่านมามีความเป็น cinematic มาก ทั้งจังหวะการใช้หรือว่าอารมณ์ของดนตรีที่กลายเป็นเนื้อเดียวกับเกมไปเลย ดนตรีประกอบที่เป็นธีมของแต่ละภาคสะท้อนความเป็น Spider-Man ออกมาได้เป็นอย่างดี ในภาคนี้ก็เช่นกันแต่ว่ามีการใส่ความเป็นปีเตอร์ ไมล์ส และเวนอมเข้าไป ทำให้ในหนึ่งเพลงมันมีหลายอารมณ์มาก แต่พอเล่นจริงๆผมดันชอบธีมของคราเวนกับแก๊ง The Hunter มากกว่า ดนตรีมันหนักแน่นน่าเกรงขามซึ่งเข้ากันกับตัวของคราเวนมากๆ นอกจากนั้นก็จะมีดนตรีประกอบส่วนใหญ่ที่มันกลืนจนกลายเป็นเนื้อเดียวกับการเล่าเรื่องเลย แต่พอกลายเป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้ ตรงไหนที่บทไม่ถึง ดนตรีดีแค่ไหนก็ส่งไม่ไหว แต่พอเป็นฉากไหนดีก็ดีจนแบบว่าทำดีเกินหน้าเกินตาแบบ <laughs> ดีเกินกว่าฉากอื่นเลยอ่ะ เสียงพากย์ของยูริโลเวนทัลยอดเยี่ยมมากโดยเฉพาะช่วงที่ปีเตอร์ใส่ชุดของซิมไบโอตอยู่ ตัวเขาแสดงอารมณ์และน้ำเสียงก้าวร้าวออกมาซะจนรู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นของจริง นอกจากเสียงจะเท่แล้วยังทำให้เรารู้สึกหมั่นไส้ตัวละครไปในเวลาเดียวกันด้วย และสิ่งที่ยอดเยี่ยมอีกอย่างก็คือ sound design บางจุดเนี่ย อย่างเช่นเวลาที่ผู้เล่นใช้ Spider-Bot ผู้เล่นจะได้ยินเสียงเดินของขาแมงมุมที่เป็นเหมือนเหล็ก แต่พอเสียงเหล่านั้นทำงานร่วมกันกับการสั่นของ DualSense ที่สั่นตามจังหวะการเดินของแมงมุม มันทำให้ความรู้สึกเหมือนเรากำลังเป็น Spider-Bot ตัวนั้นอยู่ ถึงแม้ว่าจะเป็นจุดส่วนเล็กๆ แต่สำหรับผมมันถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก Marvel Spider-Man ทู คือการผสมผสานข้อดี ทั้งของซีรีส์ Marvel Spider-Man ทู จาก Insomniac เข้าไว้ด้วยกัน พร้อมกันกับการปรุงแต่งรสชาติใหม่ๆเข้าไป ปรับแต่งให้มันเข้าที่เข้าทางด้วยองค์ประกอบที่เพิ่มเข้าไป ถึงแม้ว่าจะเป็นส่วนเล็กๆน้อยๆของเกม แต่มันก็ได้สร้างประสบการณ์ใหม่แบบที่ไม่เคยมีในภาคก่อน ทว่าเนื้อหาในเกมมันค่อนข้างสั้นไปหน่อยครับ และเล่าเรื่องเร็วอีกด้วย ทำให้ผู้เล่นรู้สึกไม่ผูกพันกับตัวละครบางตัวเอาซะเลย บทสรุปก็เลยไม่มี Impact เหมือนกับภาคก่อน แต่กลับการเนื้อหาระหว่างทางดันกินใจผมมากกว่า อย่างไรก็ตาม Marvel Spider-Man ทู ก็มันก็ยังเป็นเกมที่ดีครับ และถ้าคุณชอบ Spidey เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว Marvel Spider-Man ทู ตัวผมในนามของ Gamer Inside คงไม่ต้องบอกว่าคุณห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงครับ สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณที่รับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราต่อไป
รักน้อยๆแต่รักนานๆนะจ๊ะผมรักพวกคุณเหมือนกับเออมัน
มันอะไรวะอ๋อ
เหมือนกับเพื่อนบ้านที่แสนดีของคุณนะครับ
สำหรับในวิดีโอหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรทำไมไม่ลองกด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งด้วยละครับ พร้อมกันนี้ทุก Super Chat Super Thanks จะส่งผลดีให้กับใจและกายเรา หากได้รับความเมตตาของทุกท่านจะขอสัญญา ว่าจะทำสิ่งดีๆตอบแทนทุกแรงสนับสนุนของทุกท่านแน่นอนครับ และที่สำคัญในสมาชิกมันมีเนื้อหาแปลกๆที่เราไม่ได้เผยแพร่ให้ใคร นอกจากคนน่ารักของ Gamer Inside คนเดียว พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ